สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับศูนย์รถเข้าใหม่นะครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่สำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสไทย 68ครับแยก1นะครับมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดครับของตัวย่านมีนบุรีนะครับวันนี้ด้านหน้านะครับผมพามารีวิวนะครับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งนะครับสุดประหยัดนะครับคันนี้ถือว่าเป็นแบรนด์นะครับรุ่นตัวโฉมสุดพิเศษของตัว The Onyx นะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 13,000 นะครับ400 บาทนะครับ กับ ISUZU นะครับ MU-X ครับ 1.9 The Onyx ขับ 2 ครับอันนี้เป็นโฉมปี 2020 นะครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นครับกับราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับรุ่น The Onyx ครับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับชุดแต่งครับมีมาให้ครบคันแล้วนะครับออปชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานล้อแม็กที่ปรับเปลี่ยนขึ้นมาเป็นงานสีโทนนะครับไฟหน้านะครับเป็นงานโปรเจคเตอร์นะครับของตัวหลอดลูกแก้วนะครับมีงาน daylight 2วันให้เรียบร้อยนะครับด้านบนนะครับจะมีงานไฟครับ daytime ของตัว LED เรียบร้อยจากด้านหน้าครับของตัวรุ่นของตัว The Onyx ครับจะปรับด้วยงานครับสีของตัว Black Chrome นะครับจะได้เป็นงานสีนะครับออกนะครับ สีตะกั่วนะครับหรือสีดำนะครับเป็นงานเงาๆนะครับมาพร้อมโลโก้ของตัว ISUZU เป็นงานโครเมียมแล้วนะครับไฟฝั่งซ้ายสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับชุดแต่งของเจ้าตัว The Onyx นะครับจะตัดด้วยงานสีดำ gloss black นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับเลขทะเบียนนะครับจะได้ทะเบียนของตัว 9กไก่ฮฮู6834 ของกรุงเทพมหานครนะครับผมมีนะครับรุ่นสีนี้นะครับไมล์40,000อีก1คันนะครับคันนี้ไมล์50,000ซึ่งไม่แตกต่างกันมากครับราคาเท่ากันอยู่ที่ 700,000 นะครับ 90,000นะครับ 9,000 บาทนะครับรู้สึกว่าจะขยับราคาปรับราคาลงมานะครับจาก 819,000 บาท ตอนนี้ครับเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทครับคันนี้จัดยอดได้เต็มเลยฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 13,400 บาทเท่านั้นนะครับเครื่องยนต์ที่มาเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะครับ 1.9 สุดประหยัดเลยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมแรงม้าที่ 150 แรงม้านะครับให้ดูสภาพโดยรวมของตัวงานฝากระโปรงนะครับทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยระกิมนะครับสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงนะครับด้านหน้าทั้งสองฝั่งสภาพเดิมสวยนะครับสิ่งที่มานะครับด้านข้างคิ้วโป่งซุ้มล้อนะครับจะเป็นงานพลาสติกสีดำนะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นงานสีโทนนะครับปัดเงานะครับล้อแม็กครับปัจจุบันที่ให้มานะครับจะเป็นงานล้อแม็กครับขนาด 18 นิ้วนะครับยางปัจจุบันที่มัดมาจะเป็นยางนะครับปี 2022 ของตัว Bridgestone นะครับซียางครับหน้ากว้างนะครับ255 ความหนา 60 เป็นยางนะครับ R18 นะครับระบบเบรกดิสทั้ง 4 ล้อนะครับที่ให้มานะครับช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นของตัวเบรก ABS กระจายแรงเบรกของตัว EBD เสริมแรงเบรกของตัว BA คันนี้นะครับมีมาให้ครบแล้วนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับมาดูนะครับว่ารู้สึกว่านะครับหน้ายางนะครับปีเก่าเกินไปผมต้องการเปลี่ยนยางปีใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นนะครับ ต่อมาครับให้ดูงานครับของตัวซุ้มล้อนะครับ ด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ โช้คด้านหน้านะครับ ไม่มีคราบสนิม เหลือรอยของการนะครับ ขันของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติก สภาพสวยเดิมนะครับ งานใช้ด้านข้างทั้งสองฝั่งจะเป็นงานสี gloss black แล้วนะครับจะมองห้างครับปรับพับไฟฟ้านะครับ มีงานไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหน้าแท้เดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ ภาษีพรบนะครับคันนี้นะครับจะบอกที่ 27 พฤษภาคม 2568 นะครับ ต่อมาครับสิ่งที่ได้มาด้ามจับงานครับประตูนะครับจะเป็นงานโครเมียม ถือว่าออกแบบดีไซน์ชุดของตัว The Onyx นะครับให้ดูดุดันนะครับและดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับออปชั่นงานภายในนะครับด้านในที่ให้มานะครับเป็นงานเบาะนะครับที่เป็นงานเบาะหนังสีดำ รุ่นของตัว The Onyx นะครับการดีไซน์นะครับของตัวด้านในเขาจะเป็นงานเบาะหนังนะครับ สีดำแล้วนะครับเบาะนะครับ เป็นงาน Coolmax นะครับคือนะครับเบาะจะเป็นของตัวนะครับพรีเมียมนะครับเป็นเบาะสังเคราะห์แท้นะครับในส่วนของตัวงานออปชั่นงานคอนโซลด้านหน้า สภาพเดิมสวยเดิมนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอแผนที่นำทางระบบแอร์ออโต้นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบเลย รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นรถหน่วยงานครับจากบริษัทของตัวไทยพัฒน์นะครับรถผู้บริหารใช้งานมือเดียวสภาพเดิมสวยนะครับปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างของตัวรถมือสองนะครับผมทำการแกะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ามาชมเองที่ทางบริษัทรถยนต์นะครับหนึ่งปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างนะครับหนึ่งหลอสเป็นอาร์ค นะครับด้านบน ไม่มีนะครับริ้วรอยของการเคาะงานหรือการตัดต่อของตัวโครงสร้างนะครับ ให้ดูงานเสานะครับ B ด้านข้างนะครับหัวน็อตสภาพเดิมทั้งด้านบน และก็งานด้านล่างนะครับ โครงสร้างงานเสา A นะครับ mark สีแต้มสีตามรอยหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะนะครับ แผงประตูนะครับวัสดุด้านข้าง สภาพเดิมสวยเลยนะครับ งานหนังหุ้มด้านข้างนะครับเขาจะตัดด้วยทีมงานสี gloss black ด้านจับงานโครเมียม ระบบ central lock มีให้เรียบร้อยนะครับ ตะเข็บซีโคนด้านข้างนะครับ ให้ดูนะครับริ้วรอยสภาพเดิมนะครับ ลูกยางนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ต่อมานะครับให้ดูงานนะครับด้านหลังนะครับของเจ้าตัวนะครับแถว2นะครับถือว่าเป็นรถ7ที่นั่งนะครับอเนกประสงค์นะครับที่น่าใช้งานนะครับเบาะด้านหลังสภาพสวยเดิมนะครับที่นะครับพักแขนตรงกลางนะครับมีให้นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับพร้อมกับด้านหลังจะมีสาย USB หรือพอร์ต USB ครับไว้ใช้งาน 2 ช่อง และก็จะมีไฟของตัว AC 220 โวลต์ 150 วัตต์นะครับมาให้ครับและก็จะมีหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับรุ่นของตัวนะครับ MU-X ก็จะมีนะครับหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับไว้ใช้นะครับของตัวงานครับมองจอของตัวแถว 2 แถวที่ 3 นะครับ งานลำโพงนะครับมีให้นะครับเป็นงานเสียงกลางนะครับ ระบบแอร์ปรับได้นะครับ รู้สึกว่านะครับจะปรับได้สามระดับนะครับไฟคอนโซลนะครับมีมาให้พร้อมเลยนะครับไฟคอนโซลของตัวงาน headroom ช่องแอร์3โซนครับมีให้หมดไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ตรงกลางหรืองานด้านหลังนะครับเบาะสามารถทำการปรับพับขึ้นได้นะครับ พื้นที่นะครับ 60 40 ด้านหลังครับจะพับ 50 50 แล้วหน้าลงไปนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว MU-X อยู่แล้วนะครับ โครงสร้างให้ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการแกะนะครับ mark สีนะครับหัวน็อตสภาพเดิมนะครับ ผิวพรรณงานแผงประตูสภาพสวยเดิมนะครับ ด้านหลังนะครับแม็ก แทบไม่มีเป็นรอยฟุตบาทเลยนะครับระบบเบรกติดทั้ง4ล้อนะครับช่วงล่าง นะครับไม่มีรอยคราบสนิมนะครับหรือรถของการใช้งานหนักๆเลยนะครับ ต่อมาให้ดูงานไฟท้ายนะครับสภาพไฟท้ายนะครับสวยเดิมนะครับโลโก้ นะครับหรือแบชของตัว ISUZU งานโครเมียมกองมองหลังมีให้แล้วนะครับรุ่นดีไซน์ของตัวเจ้า The Onyx คันนี้นะครับเขาออกแบบนะครับด้วยงานนะครับสีของตัว Black Chrome นะครับให้ดูดุดันพรีเมียมมากขึ้นนะครับด้านล่างของตัวงานขอบจะเป็นงานสีดำนะครับกลมกลืนกับงานสีดำปกติอยู่แล้วระบบ ESC ควบคุมการทรงตัวนะครับมีให้งานสปอยเลอร์ด้านบนไฟเบรกด้วย3พร้อมกับงานลูกแกหลังคาและก็มีเสาสัญญาณ shark fin ด้านบนรับสัญญาณให้เรียบร้อยนะครับต่อมาให้ดูงานด้านหลังนะครับของเจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับกล่องใส่ของนะครับด้านหลังจะมีให้นะครับแล้วก็ชุดประแจแม่แรง นะครับฝั่งขวานะครับแล้วก็เบาะนะครับสามารถทำการพับลงไปได้นะครับ50เพื่อใช้เป็นที่นะครับใช้สอยของตัวนะครับงานแถว3ด้านหลังนะครับ พอร์ต power นะครับมีให้ครับ ด้านข้างนะครับเผื่อไว้ใช้นะครับในการต่อนะครับระบบไฟเพิ่มเติมนะครับงาน headroom นะครับสภาพสวยเดิมนะครับโครงสร้างงานฝาท้ายนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะ หรือการขยับทั้งสองฝั่งนะครับกระบอกโช้คนะครับด้านท้ายสภาพเดิมนะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับซีลซิลิโคนเดิมนะครับไม่มีร่องรอยของการเคาะงานนะครับซื้อรถสองนาทีนะครับก็ต้องซื้อกับทางบริษัทชั้นนำนะครับที่เราไว้ใจได้นะครับบริษัทรถยนต์นะครับเปิดมา 25 ปีแล้วนะครับเราเปิดในพื้นที่ของตัวเองนะครับเรามีทีมงานซื้อที่มีประสบการณ์ครับมากกว่า 20 ปี ในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด A มือ 2 ตรงนี้เข้ามานะครับแต่ลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีบริษัทครับมาตรฐานของทางบริษัทชิคในการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก 274 จุดครับลูกค้านะครับสบายใจได้เชื่อใจได้นะครับเชื่อทางบริษัทเพชรยนต์ครับหรือทางอเม้งครับ ต่อมาครับอัตราดอกเบี้ยนะครับต้องไล่กันก่อนนะครับลูกค้าที่มีเครดิตครับของเราเป็นเกรด dealer ใหญ่นะครับ super prefer ครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับตอนนี้ 4 ปี 2.79 นะครับ 5 ปีอยู่ที่ 3.09 6 ปีอยู่ที่ 3.99 นะครับ 7 ปีอยู่ที่ 4.49 คันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ 13,000 นะครับ 400 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซอร์เมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับไลน์ของตัวรถครับหรือเงื่อนไขกับทางไฟแนนซ์นะครับกับทางผมก่อนได้เลยนะครับต่อมาแผงประตูด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับสภาพสวยเดิมนะครับหัวน็อต นะครับไม่มีการแกะนะครับ mark สีแต้มสีนะครับอยู่ครบเลยเหรอล้อสวอปเป็นอาร์คด้านบนนะครับสภาพสวยเดิมนะครับถือว่าเป็นรถครอบครัว segment ครับที่น่าใช้งานได้เครื่องยนต์ที่ประหยัดนะครับเครื่องยนต์ขนาด 1.9 นะครับระบบสมัยที่นะครับมีให้เรียบร้อยด้ามจับงานโครเมียมนะครับภายในเบาะคนขับจะเป็นงานปรับไฟฟ้านะครับ6ทิศทางนะครับระบบกระจกนะครับเป็นอัตโนมัติฝั่งบานบุคคลที่ขับนะครับระบบ central lock มีให้แผงประตูเขาจะตัดด้วยงานที่เป็นงานสีก็แป๊กออกแบบดีไซน์ให้ดูดุดันล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ ให้ดูโครงสร้างงานเสาบีนะครับด้านข้างนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับทางด้านบนด้านล่างสติ๊กเกอร์นะครับ การเติมลมยางนะครับยังอยู่นะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับเดี๋ยวพาดู option ของตรงงานภายในนะครับ ระบบ Airbag นะครับคันนี้นะครับมีให้แล้วนะครับ ด้านหน้า 2 จุดนะครับเรียบร้อย กุญแจจะเป็นกุญแจนะครับ keyless ระบบ smart key นะครับมีให้ปุ่ม Engine จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ คันนี้นะครับหน้าจอผมมีอยู่ 2 คันนะครับ หน้าจอเลขไมล์นะครับอยู่ที่หลักหมื่นนะครับ อยู่เพียงแค่ 40,000 โล 1 คันนะครับคันนี้อยู่ที่ 59,000 นะครับ 300นะครับ30 34 กิโลนะครับ แล้วก็จะมีไมล์ครับประมาณแสนต้นนะครับคันนั้นรู้สึกว่าราคาจะอยู่ประมาณ 789 นะครับ ที่ราคาที่เป็นประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ ออปชันที่ให้มานะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับ สภาพเดิมวัสดุตรงด้านคอนโซลจะเป็นงานหนังหุ้มนะครับ แล้วก็ที่สั่งของด้านหน้าช่องนะครับมีให้หน้าจอเดิมโรงงานนะครับคันนี้ระบบแผนที่ นำทางนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ จะมีระบบของตัวแผนที่นำทางนะครับ ผมทำการถอดเมมออกไปนะครับเขาจะไม่แสดงโชว์บนหน้าจอ เดี๋ยวผมทำการใส่เมมให้นะครับ ระบบขึ้นเล่น CD DVD เล่นได้ปกติเลยนะครับคอนโซลวัสดุด้านหน้า เขาตกแต่งด้วยงานที่เป็นงานสี gloss black ให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับระบบแอร์ออโต้นะครับกล้องมองหลัง นะครับคันนี้มีระยะของกล้องมองหลังนะครับ เช็คนะครับการเข้าใกล้วัตถุให้เรียบร้อยนะครับ พอร์ตของตัวนะครับ Power มีให้ 1 พอร์ตนะครับ USB AUX นะครับระบบเกียร์นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับเป็น 6 speed มีการตกแต่งงานลายด้วยงานโครเมียมนะครับพร้อมบนงานสี gloss black สีดำเงานะครับที่วางนะครับ ขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมกับเด็กมือนะครับเป็นนวลวัสดุงานหนังหุ้ม ด้านข้างสภาพสวยเดิมนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าจะมีช่องใส่ของพร้อม power ให้ 1 พอร์ตเกลิ้นชักนะครับยังสภาพเดิมสวยเลยนะครับ รีโมทการใช้งาน control หน้าจอด้านหน้า และก็หน้าจอด้านหลังนะครับ จะมีให้เรียบร้อยนะครับ คู่มือของการใช้งานนะครับที่นี้มีให้ครบเลย กระจกมองหลังตัดแสงออโต้พร้อมกล้องบันทึกด้านหน้ามีให้ฝังในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ใส่แว่นตานะครับไฟคอนโซลนะครับพร้อมกับนะครับแผงบังแดดนะครับคันนี้มีกระจกให้พลาสติกครับยังหุ้มอยู่นะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ ถ้าใครครับกำลังมองหานะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ รุ่นโฉมพิเศษรุ่นตัวเดียว Onyx นะครับสภาพสวยเดิมนะครับมือเดียวรถทางบริษัทประจำการนะครับ จากบริษัทไทยพัฒน์นะครับ สภาพเดิมนะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ 13,400 บาทนะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเมงครับ ที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์ทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือการทางไฟแนนซ์นะครับการทางผมก่อนได้นะครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามต่างจังหวัดนะครับหรือตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้าไปเซ็นเอกสารที่บริษัท แล้วก็มีบริการของการจัดส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ ต่อมาผมพามาดูนะครับเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับที่ให้มานะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลของตัว DDI Blue Power 1.9 นะครับ4สูบ16 วาล์ว150 แรงม้าที่ให้มานะครับ พร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ ให้ดูรอบเครื่องนะครับ สภาพเดิมนะครับไม่มีนะครับ การถอดนะครับหรือการซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับฝาครอบสภาพสวยเดิม mark สีแต้มสีตามรอยข้อต่อนะครับสวยเดิมนะครับ ให้ดูนะครับไม่มีนะครับริ้วรอยนะครับของการแกะหรือการถอดของตรงงานห้องเครื่องด้านหน้างานฝากระโปรงนะครับให้ดูนะครับ ริ้วรอยงานฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับของตรงงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับดูจากแก้มข้างในครับ สภาพเดิมนะครับ การดูประจำของตรงการโครงสร้างด้านหน้านะครับมีด้วยกัน3ชิ้นครับแก้มงานฝั่งซ้ายนะครับคานด้านหน้านะครับ ดูได้นะครับก็ไปฉีดงานสีเดียวกันนะครับไม่มีการคดงอหรือการนะครับเคาะโครงสร้างสาเพจนะครับมกนะครับต้องอยู่ครบนะครับให้ดูคานด้านหน้านะครับสภาพสวยเดิม นะครับ งานฝั่งขวาระบบชุดเบรก ABS ครับนะครับงานฝากระโปรงฝั่งขวาไม่มีรอยการแกะและการขยับนะครับส่วนความร้อนนะครับสภาพเดิมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับงานฝากระโปรงดูเจาะกลมเดิมๆสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์ครับอยู่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมทำการนะครับเก็บรายละเอียดของตัวงานนะครับด้านนอกด้านในนะครับราวห้องเครื่องนะครับเช็คตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่นะครับให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถครอบครัวครับ7ที่นั่งนะครับคันนี้ถือว่าเป็นแบรนด์สุดประหยัดโหลโฉมรุ่นพิเศษของตัวรุ่น The Onyx กับ ISUZU นะครับ MU-X 1.9 ครับของตัว The Onyx ครับของตัว Navi นะครับคันนี้ขับ 2 ปี 2020 นะครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลครับกับราคาคันนี้ปรับราคาลงมาเพียงแค่ 799,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ 13,400 บาทนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเมงครับที่เบอร์064-146-6023นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขการทางไฟแนนซ์นะครับกับทางผมก่อนได้เลยนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกับทางช่องศูนย์รถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตครับชนสวยๆนะครับคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ